ชื่ออิ่มเอมค่ะ เป็นคนอุตรดิตถ์ค่ะ แต่ว่ามาเรียนที่เชียงใหม่ มาเสริมจมูกค่ะ อยากให้มันมีสันตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเลย แบบเวลาใส่แว่นเนี่ย ใส่ไม่นานมันก็ร่วงตลอดเลย ดูผ่าน TikTok ค่ะ ขึ้น feed มาแล้วก็ search หาอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆ รีวิวเยอะดีอะค่ะ ก็คุยอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ มันมีปัจจัยอะไรบ้างในการเสริมเทคนิคไหนทำยังไงอะไรเงี้ย
โครงสร้างวางแผนขั้นตอนการทำใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือการเสริมครั้งแรกคุณหมอก็จะอธิบายเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่ หลักๆคือเกี่ยวกับที่หนูกังวลก็คือตรงปลายจมูก ก็จะอธิบายว่าถ้าหนูอยากลดมันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยที่เทคนิคที่หนูเลือกทำมันทำได้ไหม หรือว่าถ้าในอนาคตวางแผนอยากทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยพื้นฐานจมูกของเราแบบโครงสร้างเป็นยังไง
ข้อจำกัดใช่ไหมอ่าโครงสร้างของเราตอนนี้เป็นทรงอะไรเราไปสุดด้วยเทคนิคซิลิโคนมันไปสุดที่ตรงไหนใช่ไหมอันนี้คือเจอกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
อืม ไปครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
คุณหมอคอยพูดตลอดว่ากำลังจะทำอะไร
เจ็บประมาณไหน จะทำขั้นตอนไหนบ้างใช่ไหม ตอนฉีดยาชาให้ฟังหน่อย
อ๋อ ไม่เจ็บค่ะ
คุณหมอจะค่อยๆไล่ใช่ไหม
ใช่ เหมือนแบบโดนผึ้งต่อย
เหมือนเพิ่งต่อย
ตอนนี้ก็เลยชาๆสองถึงสาม
ประมาณสองสามไม่ได้เจ็บ
ไม่เจ็บ
ก็คือเป็นความเจ็บที่ทนได้
ใช่
เป็นไงบ้างเห็นรูปทรงครั้งแรก
ก็ดีค่ะ
เหมือนที่คิดไว้เลยไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวมาชมเคสนี้หลังทำกันนะครับ ตอนสิบวันตัดไหมแล้วก็หนึ่งเดือนกันนะครับ